พี่น้องเคยเฮ็ดแบบนี้บ่ ไปดูดคลิป ไปดูดคลิปผู้อื่นมา เอามาลงเป็นของเจ้าของ <laughs> ข้อยก็เคยเฮ็ดคือกัน โอ๊ย มันฟ้าวไปลบออกเด้อจ้า เพลงลิขสิทธิ์ก็เหมือนกันค่ะ เราไปลบออก เพราะว่าเราสิถูก ถ้าเรา เขาตรวจสอบพ้อเนาะ เอ ไอ ตรวจพ้อ เราถูกรายงาน เราโดนปิดกั้นทุกช่องทางเลยเด้อค่ะ บ่สามารถสร้างรายได้เลยเด้อค่ะ ไปลบออกเด้อพี่น้อง อืม คลิปต่างประเทศคือกัน เราเอามาลงหรือว่าคลิปคนอื่นเงี้ยค่ะ มาลง ฟ้าวไปลบออก เราลบออกให้ บ่ต้องลบออกเบิดเที่ยเดียวดอกค่ะ ค่อยค่อยลบออกค่ะ เอ่อ คลิป เราเอาเป็นคลิปของเราดีที่สุดค่ะ มันจะ เดี๋ยว เราอะ ข้อสำคัญ เราไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเพื่อนกับถ้าคลิปไหนที่มันผ่านหน้าฟีดมาหา หาเราเนาะ หรือว่าคลิป ไอ้ภาพนิ่งหรือว่าหยังนี่ค่ะ เราเข้าไปเบิ่ง ไปเบิ่งของเพิ่นแล้วเราก็ไปคอมเมนต์เนาะ ไปกดไลก์กดแชร์กดหยัง คอมเมนต์ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดคลิปสม่ำเสมอ อั่น คลิปผู้อื่นน่ะ ห้ามเอามาลงเด้อค่ะ แล้วก็ แล้วก็อย่าลง เอ่อ คลิปเดิมเดิม ภาพเดิมเดิม บ่ บ่ต้องไปลงซ้ำ บ่ต้องไปลงดู๋เด้อค่ะ อ่า คลิป คลิปที่ว่ามันซ้ำแล้วซ้ำอีกน่ะ อย่าไปลงอีกค่ะ ก็ลงไปแล้วก็ให้ผ่านไปเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ปีใหม่แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเอง เฮ็ดคลิปให้มันได้ให้มันปัง ให้มันมีรายได้เข้ามา ได้หลักหมื่นหลักแสนหลัก